แบมแบมศิลปินเคป๊อปเชื้อสายไทยที่เราก็รู้จักกันดีอยู่แล้ว ได้รับเชิญไปร่วมแสดงคอนเสิร์ต ชื่อว่า Grace for the World นะคะ ซึ่งจัดกันที่จัตุรัสเซนต์ปีเตอร์เลย กลางนครรัฐวาติกันเลยค่ะ
งาน Grace for the World เนี่ยมันไม่ใช่คอนเสิร์ตทั่วๆไปนะครับ คือมันเป็นงานที่มีความหมายเฉพาะมากๆเลย เขาจัดขึ้นเพื่อปิดการประชุมที่ชื่อว่า World Meeting on Human Fraternity ครั้งที่ 3 นะครับ เป็นการประชุมระดับโลกเลย เป็นปีพิเศษที่เขามีทุกๆ 25 ปี เป็นช่วงเวลาของการให้อภัย การคืนดี มีความหมายทางศาสนาลึกซึ้งมาก เป้าหมายมันก็เลยเป็นการใช้ดนตรีเป็นสะพานเชื่อมวัฒนธรรม เชื่อมผู้คน ส่งเสริมความเป็นพี่น้องกันของมนุษยชาติ การที่ศิลปินไทยได้รับเชิญไปยืนตรงนั้นเนี่ย มันเลยมีความหมายมากกว่าแค่ไปโชว์เฉยๆนะครับ การที่ศิลปินเอเชียตะวันออกเฉียงใต้คนหนึ่ง ได้รับเกียรติให้เข้าเฝ้าประมุขแห่งคริสตจักรโรมันคาทอลิกเนี่ย มันก็เป็นเรื่องที่โอ้โหไม่ธรรมดามากๆอยู่แล้วครับ การได้นั่งแถวหน้าสุดในการเข้าเฝ้าบุคคลสำคัญระดับโลกแบบนั้น คือมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่ ๆ ครับ มันสะท้อนถึงการให้เกียรติ การยอมรับที่สูงมาก ไม่ใช่แค่ในฐานะศิลปินคนหนึ่งที่จะมาแสดง แต่เหมือนให้เกียรติในฐานะตัวแทนจากประเทศไทยด้วยซ้ำไป การที่เขาให้ความสำคัญระดับนี้เนี่ย มันก็สร้างความภูมิใจให้คนไทยที่เห็นภาพมากๆ บรรยากาศก่อนงาน ทั้งการเข้าเฝ้าการซ้อม ทุกอย่างมันสร้างความคาดหวัง สร้างความสนใจให้กับการแสดงจริง มันไม่ใช่แค่รอดูโชว์ธรรมดาแล้ว แต่เป็นการรอชมโมเมนต์สำคัญที่ศิลปินไทยเราจะได้ไปแสดงศักยภาพบนเวทีที่แบบ มีความหมายระดับโลกจริง ๆ
แต่จุดที่คิดว่าพีคมาก ๆ เลย คือตอนที่พิธีกรเขาแนะนำตัวแบมแบมอะค่ะ เขาพูดว่า "Help me welcome my Thailand brother Bam Bam" ขอเชิญต้อนรับน้องชายของฉันที่มาจากประเทศไทยแบมแบม
โอ้โห คำนั้นทรงพลังมากครับ การใช้คำว่า my Thailand brother เนี่ย มันลดความเป็นทางการลงและสร้างความรู้สึกเชื่อมโยง เป็นพวกเดียวกัน ไม่ใช่แค่พิธีกรกับแบมแบมนะ แต่ส่งความรู้สึกนั้นไปถึงคนดูด้วย ว่านี่คือคนที่เป็นส่วนหนึ่งของเรานะ เป็นน้องชายจากประเทศไทย มันเป็นการให้เกียรติในระดับบุคคลที่สูงมาก แล้วมันก็ส่งผลไปถึงการให้เกียรติประเทศไทยไปในตัวด้วย นี่แหละครับ เหตุผลที่ประโยคสั้นๆ แค่นี้ทำไมมันถึงทำให้คนไทยที่ได้ยินรู้สึกแบบขนลุก รู้สึกภูมิใจมากๆ โดยเฉพาะเมื่อมันเกิดขึ้นบนเวทีระดับโลกแบบนั้น เพลง Angel in Disguise นี่แหละครับ คือไฮไลท์สำคัญของการแสดงนี้เลยร้องบนเวที Grace for the World ที่มีเป้าหมายเรื่องการเชื่อมโยงวัฒนธรรม ณสถานที่ที่เป็นศูนย์กลางของคาทอลิก มันเป็นการแสดงออกถึงความภูมิใจในภาษาของเราอย่างทรงพลังมากๆ แล้วก็เป็นการนำพาภาษาไทยให้ไปก้องกังวานสู่สายตาชาวโลกจริง ๆ และเพลงนี้ก็ไม่ใช่ว่าเพิ่งแต่งสดๆ ร้อนๆ เพื่อไปร้องงานนี้นะครับ มันยังมีความเชื่อมโยงกับงานเก่าของแบมแบมด้วย คือทำนองเพลง Angel in Disguise เนี่ย จริง ๆ แล้วเคยปรากฏเป็นส่วนหนึ่งในทีเซอร์เปิดตัวอัลบั้มโซโล่ภาษาไทยชุดแรกของเขาชื่อ Hometown ซึ่งอัลบั้มนั้นคอนเซปต์ก็ชัดเจนอยู่แล้ว เรื่องกลับบ้าน เรื่องความเป็นไทย ทีนี้การเอาเพลงนี้มาร้องเต็มๆเป็นภาษาไทย บนเวทีระดับโลกแบบนี้ มันก็เลยเหมือนการสานต่อเจตนารมณ์จากอัลบั้ม Hometown ให้มันสมบูรณ์ยิ่งขึ้นไปอีกครับ ภาพมันชัดเจนมาก และที่สำคัญมากๆอีกอย่างคือ การแสดงครั้งนี้มันไม่ได้อยู่แค่ในจัตุรัสเซนต์ปีเตอร์นะครับ มันมีการถ่ายทอดสดผ่านแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งระดับโลกเลย นั่นหมายความว่าเพลงภาษาไทยเพลงนี้ ภาพลักษณ์ของศิลปินไทยเรา มันถูกส่งต่อไปถึงคนดูหลายล้านคนทั่วโลกในเวลาเดียวกันเลย มันคือการเปิดประตูทางวัฒนธรรมครั้งสำคัญจริง ๆ ครับ อันนี้เป็นอีกมิติที่ให้เพลงนี้มันพิเศษขึ้นไปอีก เพลงนี้จริง ๆ แต่งไว้นานแล้วตั้งแต่ประมาณปี 2021 แล้วก็มันไม่ใช่เพลงรักทั่วไป แต่เป็นเพลงที่แบมแบมแต่งขึ้นมาเพื่อมอบให้คนสำคัญที่สุดในชีวิตเขา ก็คือคุณแม่หรือม้าจุ่งที่แฟนคลับรู้จักกันดีครับ มันเหมือนเป็นจดหมายรักเป็นคำขอบคุณจากใจลูกชายถึงแม่ ที่เลี้ยงดูสนับสนุนเขามาตลอด ตั้งแต่เด็กๆ จนมาถึงจุดนี้ การเลือกเอาเพลงที่มันมีความหมายส่วนตัวมากๆแบบนี้ มาแสดงครั้งแรกบนเวทีที่ยิ่งใหญ่ แล้วก็มีความหมายเชิงสัญลักษณ์แบบนี้ มันแสดงถึงความตั้งใจที่พิเศษมากๆเลยครับ เรื่องนี้มันยิ่งชัดเจนแล้วก็น่าประทับใจขึ้นไปอีกนะครับ เมื่อม้าจุ๋มคุณแม่ของแบมแบมเองเนี่ย ท่านได้แชร์ภาพแชทไลน์ที่คุยกับแบมแบม ในแชทเนี่ยแบมแบมส่งไปบอกคุณแม่ก่อนวันแสดงว่า วันเนี้ยแบมจะร้องเพลงที่แต่งให้ม้าครั้งแรกที่โรมนะ คุณแม่ตอบกลับมาด้วยความรู้สึกที่แบบ สัมผัสได้เลยว่าท่านรักท่านปลื้มท่านภูมิใจมากๆเลยครับ มีข้อความส่วนหนึ่งบอกว่า ได้เลยจะคอยฟังเลยนะ รักนะ ม้าคงได้บุญเยอะมากๆเลยไปร้องสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แบบเนี้ย ดีใจที่สุดลูก พอได้เห็นข้อความแบบนี้มันทำให้เราเข้าใจเลยว่า เบื้องหลังความสำเร็จของศิลปินคนหนึ่งเนี่ย ความรักการสนับสนุนจากครอบครัวมันสำคัญขนาดไหน แล้วก็แน่นอนว่าคนที่ภูมิใจในตัวแบมแบมมากที่สุดในวันนั้น ก็ต้องเป็นคุณแม่เขานั่นแหละครับ มันเป็นการผสมผสานที่ลงตัวมาก ระหว่างความเป็นศิลปินระดับโลก กับความเป็นลูกชายที่รักแม่ มันทำให้เรื่องทั้งหมดเนี้ยมันทัชใจคนได้ง่ายขึ้น ไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือคนต่างชาติ เพราะเรื่องความรักในครอบครัวนี่มันสากลมากๆ มันเป็นช่วงเวลาที่หลาย ๆ อย่างมาเจอกันพอดีเลย ทั้งความสามารถของศิลปินเอง โอกาสที่ได้รับ การตัดสินใจที่กล้าหาญ แล้วก็เรื่องราวส่วนตัวที่มันจริงใจมาก ๆ ทั้งหมดนี้รวมกันเป็นพลังที่ส่งออกไปสู่เวทีโลกได้แบบน่าประทับใจจริง ๆ